อภิชาติอธิพุทธิกุลครับ ชื่อเล่นชื่อแมนนะฮะ เป็นลูกชายคนโตในพี่น้อง สาม คนครับ ก็เกือบ เจ็ดถึงแปด ปีละที่แข่งรถอยู่นะครับ จาก beginner ก็ค่อยๆไต่ขึ้นตอนนี้ก็ได้อยู่ในทีมสิงห์ดริฟท์ทีมไทยแลนด์ครับ ครับ ตอนนี้ก็มีศูนย์บริการรถยนต์นะฮะหกสาขาครับ ธุรกิจของผมนะฮะมันเป็นธุรกิจงานบริการให้กับลูกค้า พนักงานทุกคนจะพยายามทำทุกวิถีทางให้งานที่ออกมานะตรงใจและกับลูกค้าได้ดีที่สุดครับ สำหรับในด้านของครอบครัวตอนนี้ก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกหนึ่งคนนะฮะ เวลามีปัญหาหรือมีสิ่งที่ต้องการจะปรึกษาก็มีภรรยาที่เป็นคนคอยให้คำแนะนำแล้วก็เป็นคู่คิดที่ดีมาตลอดครับ
หนิงจะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลัก เพราะหนิงเชื่อเสมอว่าถ้าเรามีพื้นฐานครอบครัวที่ดี มีพื้นฐานครอบครัวที่แน่น เราหันหลังกลับมาเราก็จะมีครอบครัวคอย support แล้วก็พร้อมจะสู้ไปด้วยกันค่ะ